ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับรายการไหว้พระ 1000 วัดนะครับ ของผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับเพจคุณนะครับ วันนี้นะครับผมมาถึงวัดลำดับที่145แล้วครับเนาะ วันนี้เป็นวัดป่าครับอยู่ที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ วัดป่า รัตนวรารามนะครับซึ่งเป็นวัดที่ เป็นวัดแนวธรรมยุทธ์นะครับเป็นวัดป่านะฮะแล้วก็ ทีนี้นะฮะก็จะ อุดมมั่งคั่งไปด้วยป่าไม้นะครับความร่มรื่นนะครับมืดครึ้มไปด้วยป่านะฮะสมกับวัดป่าทีเดียวนะครับ วันนี้นะฮะผมยุทธภูมิ นามวงศ์พาท่านไปไหว้พระ ที่วัดป่านะครับหรือว่าวัด รัตนวรารามนะครับอยู่ที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ วัดนี้เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่ร่มเย็นแล้วก็เป็นสถานที่สัปปายะนะครับเหมาะสำหรับในการปฏิบัติธรรมครับเอาไปกันเลยครับ
พระเดชพระคุณพระปัญญาพิสารเถรท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดรัตนวนาราม สำหรับอาณาบริเวณพื้นที่ของวัดรัตนวนารามนี้ ถ้าท่านเดินตรงเข้ามาก็จะเห็น รูปปั้นผู้หญิง ที่สวยๆนั่นก็คือเป็นรูปปั้น ของเจ้าหญิงรัตนวนาราม ซึ่งได้เข้าไปนิมิตกับ ชาวบ้านท่านหนึ่งให้ปั้นออกมาเป็นรูปแล้วก็คนก็มีความเคารพบูชาสักการะมีความเชื่อถือนะคะแล้วก็ บางคนก็ได้มาบนบานแล้วก็ได้รับความสำเร็จก็มาบนบานแล้วก็ นำสิ่งของหลายๆอย่างมาถวาย แล้วเราก็จะมีพิธีบวงสรวง ทุกๆปีในเดือนเมษายน ซึ่งในเดือนเมษายน วันที่ 9 เมษายนของทุกๆปีจะเป็นวันคล้ายๆวัน แสดงมุทิตาจิตหรือวัน เฉลิมฉลองสิริอายุวัฒนะของพระอาจารย์หลวงพ่อคำมูลชิตมโรหรือ ท่านเจ้าคุณพระปัญญาพิสารเถรเจ้าวาดวัดรัตนวนารามด้วยนะคะ
การตั้งชื่อวัดรัตนวราราม และเจดีย์รัตนเจดีย์นั้นเหตุผลหนึ่งก็เป็นมงคลนามในตัวอยู่แล้ว หรืออีกอย่างหนึ่งก็น่าจะมีสาเหตุสำคัญคงเป็นเพราะหลวงพ่อไพบูลย์คงระลึกถึงพระคุณของนางสังฆรัตนะ หรือเจ้าหญิงรัตนสุดาวดีศรีสัตตบงกช ที่สนับสนุนจนการก่อสร้างทุกอย่างแล้วเสร็จ ไปตามนิมิตที่นางขอให้ท่านสร้างวัด จึงได้นำเอานามรัตนะของนางนี้จารึกไว้เป็นอนุสรณ์ให้ระลึกถึงตลอดไป วัดรัตนวราราม เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2513 โบสถ์ของวัดรัตนวรารามนั้น สมเด็จพระอริยวงศ์คตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วาดวาสโน แต่ครั้งดำรงสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดราชบพิตรมาเป็นองค์ประธานในการวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2518
สำหรับข้างหน้าที่เห็นนี้ก็คือพระธาตุรัตนมหาเจดีย์ค่ะซึ่งได้บรรจุพระอธิธาตุของพระอาจารย์หลวงปู่มั่นค่ะ
รัตนเจดีย์จำลองแบบมาจากพระธาตุจอมกิติอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2520 โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ส่วนยอดฉัตร 9 ชั้นของเจดีย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ไปเททองหล่อยอดฉัตรเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2521 ณ วัดบวรนิเวศวิหาร
และในอดีตนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านเคยเสด็จมาพร้อมกับพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ที่วัดนี้ค่ะเพื่อมาทำพิธีนะคะบรรจุพระธาตุด้วยค่ะ
ครั้นการก่อสร้างโบสถ์เจดีย์รวมทั้งกุฏิกรรมฐานและเสนาสนะอื่นๆสำเร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเสด็จพระดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ไปทรงประกอบพิธียกช่อฟ้าตัดลูกนิมิต และ ทรงยกฉัตร9ชั้นยอดรัตนเจดีย์วัดรัตนวรารามเมื่อวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2522 ระยะเป็นเวลาที่จังหวัดพะเยาเพิ่งแยกออกมาจากจังหวัดเชียงราย จึงเป็นประวัติการณ์ที่สำคัญของชาวจังหวัดพะเยา ได้มีโอกาสเฝ้าเบื้องพระยุคลบาททุกพระองค์อย่างใกล้ชิดเป็นปิติอินดียิ่งนักแก่พระสงฆ์นิกร ชาวพะเยาเหลือที่จะพรรณนา
ตรงนี้เป็นศาลาเกษมสุขซึ่งมีพระพุทธรูป เก่าแก่นะคะในสมัยโบราณที่เรา เอาไว้ใช้เวลามีพิธีสำคัญเราก็จะมาทำพิธีกันตรงนี้นะคะแล้วจะมีพระพุทธรูปที่ได้รับการบูรณะ องค์เล็กๆสมัย500 กว่าปีมาแล้ว ที่เรียงเป็น องค์เล็กๆข้างหน้านะคะ ได้นำมา ว่าตั้งไว้เมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมานะคะบูรณะโดย ช่างตระกูลของ จังหวัดพะเยา สลาสิงห์คำซึ่งเป็นคนสุดท้ายละนะคะซึ่งก็สวยงามมากนะคะ วัดรัตนวนารามเป็น วัดป่าหรือว่าวัดสายเป็นสายธรรมยุทธ์ นะคะซึ่ง ได้รับการสืบทอดมาจาก พระอาจารย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะคะ การปฏิบัตินั้นก็จะ เคร่งครัด พระส่วนใหญ่ท่านก็จะ ฉัน มื้อเดียวนะคะ ส่วนใหญ่จะฉันมื้อเดียวแล้วก็จะเคร่งในเรื่องของวินัย แล้วทุกๆวันพระก็จะมีญาติโยม ที่มีความ ศรัทธาในพระพุทธศาสนามา ร่วมปฏิบัติธรรมโดยพระปัญญาพิสารเถรเจ้าวาดก็จะเป็น ผู้ที่เมตตา เทศนาธรรมแล้วก็ ทำวัดเย็นนั่งสมาธิกันที่วัดรัตนวนารามเนี่ยได้ มีสถาบันพลังจิตานุภาพ ของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังศิรินทโรจะเปิดสอนในเรื่องของสมาธินะคะสำหรับฆราวาสนะคะหลักสูตร6 เดือนจะเฉพาะเสาร์อาทิตย์จะ ถ้าหากว่า พี่น้องประชาชนท่านใดสนใจในเรื่องของการทำสมาธิของฆราวาสแบบง่ายๆนะคะเรียนรู้ง่ายทำง่ายปฏิบัติง่ายนะคะก็เชิญมาสมัครได้
ครับท่านผู้ชมครับ วัดป่าหรือว่าวัดรัตนวรารามนะฮะก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่สำหรับชาวพุทธทุกท่านนะครับที่ชอบธรรมชาติความเงียบสงบความร่มเย็นนะฮะก็มาที่นี้ได้เลยนะครับที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพะเยาครับ วัดป่าหรือว่าวัดรัตนวรารามนะครับ วันนี้นะฮะรายการไหว้พระ1000 วัดเป็นวัดลำดับที่135นะครับเนาะ ก็ วัดลำดับที่136จะเป็นวัดอย่างนั้นครับขอเชิญท่านติดตามผมต่อไปนะครับ